เอาแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์แบบอิโมจิของในโพสต์ Facebook กันเนาะแต่ขั้นตอนที่เป็นยังไงเดี๋ยวให้ไปทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะแล้วก่อนอื่นเลยเราได้กดเข้ามาที่ Google กันเนาะแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามกันไปนะว่า hmmdollar.com เนาะให้พิมพ์ตามค้นหามาแบบนี้กันได้เลย อ่ะแล้วพอเราได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้แล้วเราจะเด้งมาในเว็บไซต์หน้าต่างเขาจะเป็นอย่างนี้เนาะและในหน้าต่างเขาจะมีเราได้กดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันด้วยนะสำหรับใครนะจะไม่มีสมาชิกก็ได้กดสมัครสมาชิกกันไปได้เลยเนาะ แล้วพอได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วในหน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีเรื่องของข้อมูลเราแบบนี้ แล้วก็มาที่ตรงด้านนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันแล้วกดสมัครไปเพื่อตอนนี้ง่ายๆอะไรเป็นการสมัครกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าผู้สำหรับใครนะที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วแล้วอยากจะลงชื่อเข้าใช้งานก็มากดลงชื่อเข้าใช้งานได้ตรงด้านนี้กันไปได้เลยเนาะ อ่ะแล้วพอเราได้ลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็เป็นอย่างนี้เลยเนาะจะมีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มกับเราสามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านบนตรงนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้เนาะหรือว่าใครนะที่ไม่มียอดเงินและอยากที่จะเติมเงินก็ให้มากดที่ตรงนี้กันได้เลยเนาะที่คำว่าเติมเงิน อ่ะพอได้กดทำมากันแล้วที่เติมเงินในส่วนหน้าต่างการเติมเงินเขาจะมีหน้าต่างแบบนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะเติมเงินกันได้เนาะและยังสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยเนาะเพียงแค่กดเข้าไปในคำว่าช่องทางเนาะพอได้ขึ้นช่องทางในการเติมเงินที่มาสี่ช่องทางแบบนี้ให้กับเราสามารถที่จะเลือกกันได้ก็สำหรับใครนะที่ได้เติมเงินแล้วเลือกช่องทางไหนก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยในช่องทางสี่ช่องทางนี้เนาะหรือว่าใครนะที่เติมเงินจะไม่ได้แล้วและมียอดเงินกันอยู่แล้วก็ให้สามารถที่จะกดกลับมาในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้เลยเนาะ พอเราได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราจะเลือกหมวดหมู่และบริการจะลองการทำการกันได้เลยเนาะก่อนอื่นเราก็เลือกไปก่อนเลยนะที่หมวดหมู่ก็เลือกที่หมวดหมู่กันแล้วเนาะเมื่อกี้เราทำการเป็นการเพิ่มยอดไลค์แบบอีโมจิของในโพสต์ Facebook เนาะก็เลื่อนหาดูก็อยู่ตรงนี้เลยก็กดกันไปอ่ะเลือกกันได้ที่หมวดหมู่ไปก็เลือกบริการแล้วเขาจะไม่เลือกอิโมจิหัวใจแบบนี้อะไรยังไงเนาะก็เราจะเลือกเป็นอิโมจิหัวใจเลยแล้วกันเลือกกดกลับไปแล้วพอเลือกกันได้ทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้แล้วทีนี้ถ้าเราได้กดกลับมานะที่โพสต์ Facebook ของเราเพื่อทำการคลอกลิงก์ แล้วก็ได้ลิงก์โพสต์ Facebook เรากันมาแล้วทิ้งให้ลิงก์มาวาง และพอได้วางลิงก์ไว้ได้แบบนี้แล้วให้เราได้ใส่จำนวนในการเพิ่มไปได้เลย แล้วพอได้ใส่ลิงก์ก็จำนวนได้แบบนี้เรากดสั่งซื้อไปได้เลยเนาะ แล้วพอได้สั่งซื้อไปได้แบบนี้สั่งซื้อเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้ดูกันได้ไปแบบนี้เลยเนาะหรือว่าสำหรับใครได้สั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะดูยอดได้ด้วยว่าเป็นยังไงจากการที่ได้สั่งซื้อกันไปก็มากดดูที่ตรงนี้กันได้เราจะปวดสั่งซื้อ แล้วเราได้กดเข้ามาดูแล้วที่ประวัติสั่งซื้อในส่วนหน้าต่างประวัติสั่งซื้อเขาจะมีหน้าต่างแบบนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาดูกันได้เนาะก็อย่างเดิมเมื่อกี้ที่เราทำการกันไปเขาก็มีการแจ้งบอกจากทางเว็บไซต์มาว่านะมาเนาะว่าเราดำเนินการแบบนี้อยู่เนาะพี่ตอนนี้ก็ให้เราได้รอกันโดยตามที่เขาได้แจ้งบอกก็ได้เนาะไม่ต้องไปใจร้อนหรืออะไรเนาะ หรือว่าใครนะที่ได้ดูกันไปแล้วแล้วเกิดสนใจที่อยากดูหมวดหมู่บริการอะไรนอกจากนี้ได้ทำการกันไปเป็นการเสริมเพิ่มเติมหรืออยากจะดูเรื่องการเข้าเวลารอในระหว่างนี้ของในเว็บไซต์เพื่อเป็นการเข้าเวลารอเนี่ยออเดอร์ที่รอกันอยู่เนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูที่ตรงนี้กันได้เนาะที่คำว่าบริการทั้งหมดแล้วพอแล้วเราได้กดเข้ามากันแล้วที่คำว่าบริการทั้งหมดเนาะในส่วนหน้าต่างบริการทั้งหมดเขาก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยเนาะเพียงแค่เราได้กดเข้ามากันแล้วเขาจะมีหมวดหมู่บริการรวมมันอยู่แบบนี้ทั้งหมดให้กับเราสามารถที่จะกดเข้ามาดูได้เนาะเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะหากใครสนใจบริการไหนก็สามารถที่จะกดดูได้เลยหรือว่าเผื่อใครจะได้ใช้งานกันแล้วหรือว่าเข้ามาทำการต่างๆแล้วในส่วนหน้าต่างอะไรต่างๆในเว็บไซต์เนาะคือมีปัญหาเลยขัดข้องหรือว่ายังไงในการใช้งานของเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนตรงนี้ก็ได้แล้วที่คำว่าตั๋ว อ่ะเราได้กดทำการในส่วนตัวนะในการเข้ามาในส่วนตัวให้เป็นการแก้ปัญหาจากแอดมินหรือว่าเป็นการสอบถามปัญหาจากแอดมินถ้าได้แบบง่ายๆกันแบบนี้นะเพียงแค่เรากดเข้ามากันแล้วเนาะก็มาพิมพ์หัวข้อพิมพ์ว่าตรงนี้ไปสองอย่างนี้เนาะเพียงเท่านี้แล้วก็เป็นกดใจแล้วก็ส่งตัวไปเท่านี้ง่ายได้เป็นการแก้ปัญหาแอดมินหรือว่าสอบถามปัญหากับแอดมินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะสำหรับใครที่เกิดปัญหาในขัดข้องหรือว่ายังไงก็เข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลย หรือว่าเผื่อใครนะที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วในส่วนตรงนี้เนาะแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาในขัดข้องหรือว่ายังไงเลยไม่จำเป็นต้องมาแจ้งปัญหากับแอดมินเนาะเผื่อใครได้ใช้งานกันแล้วเกิดสนใจที่อยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเข้าไปใช้งานเว็บไซต์ตามดูเนาะและสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลยที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะเพียงแค่เรากดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างของการแนะนำเพื่อนเนาะแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้เนาะและส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักให้เพื่อนและคนรู้จักเราเขาได้เข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพื่อเข้ามาใช้งานแล้วเข้ามาทำการอะไรต่างๆเนาะเพียงเท่านี้ง่ายๆที่เป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักกันได้แบบทันทีเรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าใครนะที่ได้ใช้งานกันไปแล้วสั่งซื้อไปแล้วอยากจะดูยอดเลยว่าเป็นยังไงก็ให้กดกลับมาดูกันได้เลย ยอดที่เราสั่งไปคือไลค์อิโมจิเนาะไลค์อิโมจิแบบหัวใจแต่ลองรีหน้าจอดูแล้วเพิ่มขึ้นหรือยังว่าเป็นไงเนาะ อ่ะยอดก็อาจจะยังไม่ขึ้นทันทีแบบนี้เราไม่ต้องใจร้อนกันไปแล้วเดี๋ยวเราทำการรอกันไปก่อนสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะเดี๋ยวทางนี้ก็จะรอกันไปก่อนเหมือนกันเดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลาคนดูเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่นั่งรอจนขึ้นเยอะแล้วเดี๋ยวว่านั่งรอจนขึ้นเสร็จเลยก็แล้วกันเนาะ เราก็กลับกันมาจากเมื่อกี้เราจะเริ่มการสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะและนี่ยอดไลค์แบบอีโมจิของในโปรเฟซบุ๊กเราก็ได้เพิ่มขึ้นมากำลังใกล้จะเสร็จแบบนี้แล้วเนาะก็เพิ่มขึ้นมาจากของเดิมเมื่อกี้20หรือเปล่าเนาะเคยจำไม่ได้แล้วเนาะแล้วเพิ่มขึ้นมาเป็น68แบบนี้แล้วเนาะแล้วขั้นตอนก็ยังง่ายๆแบบนี้ด้วยเนาะจากขั้นตอนในการทำเนาะเผื่อใครได้ดูกันไปแล้วเกิดสนใจที่อยากจะเข้ามาทำข่าวหรือเข้ามาทำตามก็สามารถที่จะเข้ามาทำตามกันได้เลยเนาะแล้วพอยอดกำลังขึ้นแบบนี้แค่รอไปก่อนสักครู่เดี๋ยวก็ขึ้นจะเสร็จแบบนี้เราก็ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะ แล้วก็เป็นแบบนี้เลยสำหรับการใช้งานเว็บไซต์เนาะหากใครสนใจก็กดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพื่อเข้ามาใช้งานกันได้เลยและเผื่อใคร ที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วในเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาในขัดข้องยังไงเนาะก็สามารถที่จะไปแจ้งหรือสอบถามปัญหาแอดมินในส่วนของตัวได้แนะนำเราไปได้เลยเนาะอ่ะแล้วก็ในคลิปวิดีโอในวันนี้ไม่เป็นไรมากแล้วค่ะว่าวันนี้พูดอะไรผิดไปแต่ทำให้พลาดกันไปต้องขอโทษกันด้วยนอกจากคลิปวิดีโอในวันนี้เดี๋ยวถ้าใครดูกันไปได้ไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรแต่ให้ไปแล้วนะต้องขอบคุณด้วยที่รับชมเนาะในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วต้องขอบคุณนะ